สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้เนี่ย ถือว่าเราโชคดีจังเลยนะคะ ที่ บริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณ ตรงนี้ค่ะ ทุกคนเห็นปะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาตัดหญ้านะคะ จริงๆเขามาตัดตั้งหลายวันแล้วล่ะ แต่อย่างที่บอกว่าพื้นที่มันกว้างมากนะคะ ก่อนจะเสร็จก็คงต้องใช้เวลาทั้งร้อนทั้งอะไรนะคะถึงได้บอกว่า จังหวะว่าวันนี้ หลังจากที่เราไปวัดเชิงท่ามาเมื่อสักพักหนึ่งนะคะ ที่กี้พาทุกคนไป เที่ยววัดเชิงท่านะคะ แล้วก็ไปเก็บภาพในศาลาการประเรียนมา แล้วก็ ตัดสินใจว่าเอ๊ยยังไงดีนะคะเหลือเวลา อีกเป็นครึ่งวันแหละนะคะ เราก็เลยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกี้ก็เลาะเลาะเลาะมานะคะ เดินไปตรงแถวๆเขตพระราชวังโบราณไปทางแถวๆนู่นเลยนะคะ นอกกำแพงพระที่นั่งทรงปืนตรงนู้นเลยค่ะ ไปทางวัด อะไรนะ เส้นที่จะออกไปทางประตูชัยได้เลยตรงนั้นเลยค่ะ ตรงริมนู้นเลยอะค่ะ ริมทางด้านกำแพงสุดตรงนู้นเลย เสร็จแล้วเราก็เข้ามาในเขตพระราชวังโบราณใช่ไหมคะ ก็เดินเลาะเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้นะคะ สภาพพื้นที่ของวังโบราณอยุธยาของเราตอนนี้นะ ไม่มีช่วงไหนที่จะน่าเดินไปกว่าช่วงนี้อีกแล้วนะคะ จริงขอบอกเลยนะคะ ขอบอกเนี่ยโหศัพท์เก่ามากเลยนะเป็นเขาเรียกเป็นศัพท์วัยรุ่นสมัยกี้ยังสาวๆ <laughs> คืออยากจะแบบว่านำเสนอว่าใครที่อยากจะมาเดินพระราชวังโบราณในช่วงเวลาเนี้ยมาเลย คือสาเหตุที่เขามาปรับปรุงพื้นที่ตัดหญ้าทำอะไรใหม่หมดเนี่ย คือกี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาจะรองรับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเดือนเมษายนนี้หรือเปล่า หรือมันเป็นงบประมาณที่เขาจะต้องทำอยู่แล้วหรือยังไงนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าวัดทุกวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ คือกี้หมายถึงว่า ในส่วนของ โบราณสถานต่างๆ ที่อยู่ในเกาะเมืองนะคะ รวมไปถึงนอกเกาะเมืองก็ด้วย แต่ว่ากี้ก็ยังไม่ได้ไม่มั่นใจนะว่ามันทุกวัดเลยหรือเปล่านะ แต่จากที่ดูเนี่ยล่าสุดเนี่ย วัดที่อยู่นอกเกาะเมือง อย่างเช่นวัดหัสดาวาสเอ่ยวัดโคกพญายังไม่ได้ไปเห็นเลยยังไม่รู้ว่ายังไงวัดตะไกอะไรเงี้ยยังไม่รู้ เพราะว่าวัดพวกเนี้ยตอนที่กี้ไปทำมาเนี่ยเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหญ้าเยอะมากนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่างหัสดาวาสเนี่ยโอ้โหแบบทำซะดีเลยนะคะน่าเดินมากถ่ายรูปสวยอะนะคะ แล้วก็บริเวณของเขตพระราชวังโบราณแห่งนี้เนี่ยตรงจุดที่กี้กำลังยืนตรงเนี้ยตอนนี้กี้ยืนอยู่บน กำแพงวัง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกำแพงวังมันก็ต้องอยู่รอบๆใช่ไหมแล้วทำไมกี้ถึงบอกว่าตรงนี้มันเป็นกำแพงวังมันเป็นกำแพงวังที่มันแบ่งระหว่างส่วนของเขตพระราชฐาน ในข้างในอ่ะนึกภาพออกใช่ป่ะ คือไอ้กำแพงวังข้างนอกอ่ะมันก็คือตรงนั้นน่ะแนวยาวทั้งหมดอ่ะตื้อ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 เห็นไหมเห็นป่ะธรรมิกราชไหมนั่นน่ะอันนั้นกำแพงวังเห็นป่ะ กำแพงวังทั้งนั้นเลยเห็นป่ะแล้วตรงนั้นน่ะมันก็คือส่วนของกำแพงวังของกรุงศรีอยุธยาของเราที่ยังคงหลงเหลืออยู่เห็นป่ะตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงบริเวณ คือพูดง่ายคือเลยวัดธรรมิกราชมาหน่อยนึงอะเห็นป่ะแล้วพอมาถึงตรงนั้นอะมันก็จะมีในส่วนของกำแพงวังที่มันยังเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะคือตรงนั้นอะเหลืออยู่ใช่ป่ะแล้วพอเราเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมตรงนั้นอะฝั่งข้ามไปก็จะเป็นวัดหน้าพระเมรุไงใช่ไหมพอข้ามวัดหน้าพระเมรุไปเสร็จก็จะเป็นในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลางพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์วัดใหม่ชัยวิชิตอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วมันก็จะไปเหลือในส่วนของกำแพงที่มันมีลักษณะคล้ายกันกับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยก็พูดง่ายคือยังเหลือสมบูรณ์อยู่อ่ะมันจะเหลือเป็นจุดๆนะเหลือเป็นช่วงๆไม่ได้เหลือทั้งหมดมันจะไปเหลืออีกที่หนึ่งคือตรงบริเวณตรง พระที่นั่งทรงปืน ตรงนั้นมันจะเป็นป้อมเชิงเทินย่อยๆด้วยนะคะพี่พาทุกคนขึ้นไปแล้ววันนั้นแล้วก็พอเราเลยเดินอ้อมไปใช่ไหมไปทางฝั่งทิศตะวันตกอ่ะมันก็จะมีกำแพงเหลืออยู่ตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วพอไล่มาเรื่อยๆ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 ยาวมาจนถึงเขตของวัดพระศรีสรรเพชญคราวนี้มันก็เริ่มไม่มีกำแพงเหลืออยู่ละอ้อเหลืออยู่อีกหน่อยหนึ่งตรงด้านหน้าวัดพระศรีสรรเพชญ ไอ้ตรงจุดที่ ตรงไหนล่ะตรงนั้นเลยอ่ะไอ้ตรงเจดีย์3องค์นั่นน่ะตรงเจดีย์3องค์อ่ะทางรั้วด้านหน้าของวัดพระศรีอ่ะนั่นแหละเหลืออยู่อีกหน่อยหนึ่งพูดง่ายๆคือกำแพงวังของกรุงศรีทั้งหลายทั้งปวงที่ล้อมรอบส่วนของเขตพระราชวังหลวงรวมไปถึงวัดพระศรีสรรเพชญด้วยนะที่มันยังเหลือสมบูรณ์อยู่มันเหลืออยู่แค่ประมาณ4จุดอ่ะ4ช่วงเล็กๆอ่ะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้บริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยค่ะ เป็นที่ที่หลายคนคงแบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมาเดินมากนะหรอกเพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่ากูจะมาเดินดูอะไรวะ รกก็รกร้อนก็ร้อน แต่กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้เขามาปรับปรุงพื้นที่ใหม่หมดแล้วใช่ไหมดูดิตัดหญ้าซะแบบโอ้โห เรียบเลยนะคะแล้วบริเวณตรงนี้มันเป็น แนวกำแพงที่มันกั้นระหว่างเขตพระราชฐานชั้นนอกกับเขตพระราชฐานชั้นกลาง ใช่ไหมคะตรงบริเวณตรงนั้นนะคะตรงนั้นน่ะมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นรากฐานของศาลาลูกขุนอยู่ทุกคนนึกภาพออกใช่ป่ะในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยกี้เคยเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆว่ามันเปรียบเสมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนศูนย์ราชการของกรุงศรีอยุธยา เพราะว่าในบริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยนะคะ มันจะมีพระที่นั่งอยู่ องค์หนึ่งก็คือจักรวรรดิไพยนต์ก็คือตรงนู้นเห็นไหมคะสุดนู้นเลยค่ะพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์จะมีในส่วนของจตุรมุข นะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะหลังคาเป็นแหลมๆมานะคะอยู่จุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งอ่ะจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นตำหนักหรือว่าเป็นแบบเป็นตึกที่สร้างขึ้นมาจะคู่กันตรงนั้นนะคือพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์เป็นพระที่นั่งองค์เดียวที่อยู่เขตพระราชฐานชั้นนอกแล้วก็อยู่ติดกับวัดพระศรีสรรเพชญนะคะแล้วพอไล่มาเรื่อยๆตรงนั้นนะคะตรงนั้นก็จะเป็นศาลาลูกขุนถูกไหมคะพอไล่มาเรื่อยๆก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ในเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ศาลาลูกขุนโรงราชรถโรงช้างโรงม้า แล้วก็อะไรนะ อีกอันหนึ่งศาลาขุนนางมั้ง คือคล้ายๆเหมือนกับเป็นที่อยู่ของพวกบรรดาแบบ ข้าราชการอะของกรุงศรีอยุธยาก็คือเขาจะมีที่พักอยู่ในนี้อย่างที่กี้บอกว่ามันเหมือนเป็นศูนย์ราชการสมัยโบราณอะประมาณนั้นแหละนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของรั้วตรงเนี้ยไม่ใช่รั้วดิกำแพงเนี่ยกั้นขึ้นมาระหว่างส่วนของเขตด้านตรงเนี้ยนะคะที่กี้บอกว่ามันจะมีศาลาขุนนางมี อะไรล่ะศาลาลูกขุนอะไรต่างๆนานาตรงเนี้ยในบริเวณตรงเนี้ยใช่ไหมมันจะต้องทำตรงเนี้ยกั้น แบ่งให้มันชัดเจนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทางเดินเข้าไปได้ทุกคนเห็นปะ กี้จะให้เห็นยังไงให้เห็นชัดๆเนี่ยตอนนี้กี้ยืนอยู่บนรากฐานของมันนะเนี่ยค่ะตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าทุกคนนึกภาพออกใช่ปะมันสามารถจะเดินจากลานตรงนี้ได้เข้าไปข้างในน่ะได้ใช่ไหมคะก็เข้าไปสู่เขตพระราชฐานชั้นกลางใช่ไหมคะทุกคนก็จะเห็นพระที่นั่งต่างๆเรียงรายมากมายอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นนะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นป่ะมันจะมีกำแพงเนี่ยยาวไปจนถึงนู้นเลยนะคล้ายๆเหมือนกั้นตรงเนี้ยกั้นยาวเลยอ่ะคือถ้าเขาไม่มาตัดหญ้าเนี่ยเราก็จะดูไม่ค่อยรู้นะแต่ตอนนี้เราจะดูเห็นว่ามันจะเป็นแนวระนาบเห็นป่ะไอ้ตรงส่วนเนี้ยเนื่องจากว่ามันสูงกว่าชาวบ้านเขามันก็เลยเหลือเป็นกองอิฐสูงขึ้นมาให้เราเห็นได้ว่ามันเป็นส่วนของช่วงที่มันเป็นทางเข้าทางออกเข้าไปได้ใช่ไหมแต่ไอ้ตรงที่มันเป็นสันเนินๆขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะยาวไปจนถึงนู้นเลยป่ะแล้วก็ไปถึงอันนั้นอีกอันนึงมันก็จะมีเป็นตั้งๆขึ้นมาคล้ายๆเหมือนกับเป็นช่วง ที่สามารถจะเข้าออกในส่วนของเขตพื้นที่ด้านนอกนี้ได้แล้วก็เข้าไปด้านนี้ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นประตูทางเข้าทางออกของกำแพงชั้นในของพระราชวังอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นกำแพงวังชั้นนอกที่สูง3เมตรกว่าแล้วก็กว้าง9เมตรอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นมันคืออีกส่วนหนึ่งอันนี้มันคือด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเขาไม่มาตัดหญ้าใช่ป่ะเราจะไม่เห็นเลยจริงๆนะคะจะไม่เห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นแนวอะไรจริงๆแล้วถ้าจะให้เจ๋งกว่านั้นนะถ้าเกิดว่ากี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่านะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำนะคือเหมือนกับว่าเขาจะมาแซะไอ้พวกดินตรงนี้ออก และเสร็จแล้วไอ้พวกที่มันเป็นอิฐพวกนี้มันก็จะแบบ ชัดขึ้นมาให้เราเห็นความชัดเจนขึ้นมาอีกว่ามันคือแนวกำแพงจริงๆนะคะอ่ะ กำลังจะบอกต่อไปอย่างนี้ว่า นู่นสุดริมนู้นเห็นไหมคะอย่างมันจะบอกว่าสุดริมตรงนู้นอะตรงนั้นมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนฐานตรงนั้นอยู่ตรงนั้นมันเป็นโรง ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงช้างหรือโรงม้านะเพราะว่าแถวๆโซนนี้มันจะเป็นลักษณะของโรงช้างกับโรงม้าด้วยนะคะอยู่ด้วย อ่ะ แล้วก็บริเวณด้านนอกตรงนี้เดี๋ยวนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะมันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นสนามอะนะคะเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันคล้ายๆเหมือน เป็นที่ที่สำหรับทหารฝึกรบซ้อมรบ หรือว่าเวลาเขามีแบบมหรสพกลางแจ้งอ่ะก็จะมีจัดแถวๆบริเวณนี้ใช่ไหมแล้วพระมหากษัตริย์ท่านก็ทรงประทับอยู่ที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์ตรงนั้นใช่ไหมก็ทอดพระเนตรออกมาแล้วก็มีพิธีพยุหยาตราทางสถลมาศอะไรก็อยู่ในบริเวณเขตตรงนี้แหละ คือจริงๆแล้วถ้าจะเรียกให้มันเหมือนแบบให้เข้าใจง่ายๆมันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนตรงนี้เหมือนเป็นสนามหลวงอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าตรงนี้เขาน่าจะเรียกว่าจักรวรรดิมั้ง นะ เขาจะเรียกว่าจักรวรรดิมันเหมือนตรงแถวๆบริเวณหน้าวัดหน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรอะสมัยก่อนมันไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะตะแป๊กไก่แบบนั้นนะมันเป็นลานโล่งๆเขาเรียกว่าจักรวรรดิ ลานอะเป็นลานกว้างอะแล้วก็สันนิษฐานว่าตอนที่สมเด็จพระนเรศวรท่านสวรรคตอะก็นำพระศพกลับมาแล้วก็มาตั้งพระเมรุมาตรที่ตรงบริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรนั่นแหละคือตั้งพระเมรุมาตรอะนึกภาพออกใช่ไหมคะแล้วก็ นำพระอัฐิไปบรรจุใส่โกศเล็กแล้วก็เอาไปไว้ที่ท้ายจรดำที่วัดพระศรีสรรเพชญประมาณนี้นะคะอ่ะลงมาแล้ว เดี๋ยวพอเราลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะ เดี๋ยวกี้จะให้ทุกคนดูทุกคนเห็นแนวนี้ป่ะเนี่ยที่กี้บอกเมื่อสักครู่นะเนี่ยแนวตรงนี้มันเป็นแนวกำแพงแต่ว่ามันเป็นแนวแบบแนวเตี้ยๆเห็นป่ะแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวที่มันเป็นทางเข้าทางออกมันก็จะสูงขึ้นมาเด่นให้ชาวบ้านให้เราเห็นหน่อย <laughs> ชอบใช้คำว่าชาวบ้านจริงๆ <laughs> ขอโทษนะคะบางทีแบบปากมันจะไวไปหน่อยเนี่ยตรงนี้ค่ะเป็นทางเข้าทางออกแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูอีกนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณตรงลานข้างหน้าตรงนี้มันจะมีเป็นรากฐานของสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ที่เคยมาดูรอบนึงแล้วแต่วันนั้นน่ะเขายังไม่ได้มาตัดหญ้าเราก็เลยไม่ได้เก็บภาพแต่วันนี้พอเขามาตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวกี้ลงมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นรากฐานหรือเป็นพื้นของสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างแต่มันแปลกตรงไหนรู้ป่ะ มันบุ๋มลงไปอ่ะมันคล้ายๆเหมือนเป็นแอ่งลงไปค่อนข้างลึกเลยอ่ะ ปกติเห็นไหมคะอย่างศาลาขุนนางตรงนู้นอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนรากฐานของสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมเป็นฐานเป็นพื้นใช่ไหมอย่างพระที่นั่งมันก็จะสูงๆแบบนั้นถูกป่ะกำแพงมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่อันนี้มันแปลกกว่าเขานะคะ เนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนกับ สิ่งปลูกสร้างที่มันบุ๋มลงไปอ่ะ เนี่ยเห็นไหม แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าถึงมันจะบุ๋มลงไปเนี่ยแต่ว่าตรงกลางอ่ะมันมีอิฐเพียบเลยนะ มันมีอิฐเพียบเลย เนี่ย แล้วมันมีเป็นทางอย่างเงี้ยอยู่สองอัน เฮ้ยกี้รู้แล้ว คืออันนี้เดานะ เดาผิดบอกไม่รู้นะ ก็เขาบอกว่าแถวแถวเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยมันเป็นที่เก็บราชรถด้วยใช่ไหมราชรถโรงช้างโรงม้าอะไรต่างๆนานาใช่ป่ะ เป็นไปได้ไหมว่าเนี่ยไอ้ทางตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ทางที่มันเป็น ช่องๆแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองหรอกถูกไหมอ่ะ แล้วถ้าถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าโอ้โหแหมธรรมชาติมันทำให้เกิดรอยบุ๋มโอกี้ว่าไม่น่าจะใช่มั้ง มันน่าจะเป็นทางขึ้นของพวกรถลากหรือเปล่า เดาเอานะ นึกภาพออกใช่ป่ะแล้วคล้ายๆเหมือนกับว่าข้างล่างอ่ะมันก็คือเหมือนเป็นโรงเก็บราชรถไง ใช่ป่ะแล้วเวลาจะขึ้นจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลากขึ้นมาตามทางนี้เพราะว่าพวกราชรถมันต้องมีล้อไง เออใช่เปล่าโอ้โห เอาจริงนะเนี่ย เดาไอการเดาครั้งนี้ไม่ได้เดาแบบเรื่อยเปื่อยนะเดาแบบ มันน่าจะมีความเป็นไปได้ด้วยแหละนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าโซนแถวๆบริเวณด้านนอกเนี่ยมันเป็นโรงช้างโรงม้าโรงเก็บราชรถอะไรต่างๆนานาไงก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ตัวติดกันกับรั้ว ติดกันกับกำแพงทางที่มันเชื่อมต่อกันจะเรียกว่าเชื่อมก็ไม่ได้หรอกติดกับกำแพงทางด้านทิศตะวันออกที่ฝั่งด้านนอกจะเป็นวัดธรรมิกราชเนี่ยค่ะ เห็นไหม วัดธรรมิกราชอยู่ตรงนั้นนะคะ กี้รู้สึกว่ากี้โชคดีเนาะเวลาที่เรามาในพื้นที่ที่เขากำลังแบบบูรณะหรือทำอะไรซ่อมแซมอย่างเงี้ยเรามาที่นี่กันหลายต่อหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าบางทีอย่างที่บอกว่าเวลาเราจะเก็บภาพอะไร ลงให้คนอื่นเห็นหรืออะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่สักแต่ว่าเอาแต่ความสะใจหรืออะไรนะอย่างที่บอกอะกี้เป็นประเภทสายโพสิทีฟไง เราอยากให้เห็นในมุมสวยงามอยากให้คนมาเที่ยวอยาก ให้คนสนใจในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ชาติเราอะไรประมาณอย่างนี้นะคะและที่สำคัญอะโซนเนี้ยอย่างที่บอกอะกี้ไม่ค่อยเห็นมีใครเดินมาหรอกยิ่งแถวแถวไอ้ลานตรงเนี้ยใครเขาจะเดินมาถูกไหมอะก็คงนึกในใจกูจะเดินมาทำไมร้อนจะตายมันร้อนจริงๆแต่ว่าพอเขามาทำตัดหญ้าแล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วบวกกับว่าเราอะเหมือนกับพอมีข้อมูลบ้างไงว่าโซนเนี้ยมันจะเป็นอะไรบ้างแบบไหน ก็ไม่พลาดโอกาสเลยนะที่จะมาเก็บภาพ ไว้เป็นข้อมูลประกอบ เรื่องราวที่เรา รู้มาด้วยนะคะทุกคนก็จะได้แบบเวลาแบบอยากจะมาเดินแถวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะลองเปิดดูก็ได้นะคะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรหรือถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนที่มันอาจจะยัง เฮ้ยมันไม่ใช่หรือว่าอยากจะบอก มีข้อมูลที่ดีกว่าเราหรืออะไรเงี้ยก็ลองมาแชร์กันได้นะคะแต่โซนเนี้ยอย่างที่บอกอะว่ามาเดินหลายครั้งแล้วนะคะแต่วันนี้เพิ่งจะได้เห็นชัดๆว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นแนวกำแพง ที่ผ่านมาเราไม่รู้ใช่ไหมคะมันเป็นแนวกำแพง อย่างที่บอกนะคะมันไม่ใช่กำแพงแบบ รอบวังนะมันเหมือนกับมันเป็นกำแพงกั้นในส่วนแต่ละชั้นแต่ละชั้นอะประมาณนั้นแหละ อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้คือในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นนอก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เป็นเน้นที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์นะเพราะเราไปตรงนั้นกันมาบ่อยละอยากให้เห็นแถวๆนี้มากกว่า นะคะอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะใครไม่อยากมาเดินร้อนก็กี้มาเดินร้อนแทนแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็จริงๆแล้วก็อยากให้มาเดินช่วงร่มๆมากกว่าอย่างที่บอกนะคะอากาศมันร้อนๆต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะร้อนมากๆบางทีไปเดินกลางแดดเงี้ยบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงหรืออะไรประมาณเนี้ยก็เตรียมน้ำดื่มเตรียมอะไรจิบๆไว้ด้วยนะคะอากาศมันร้อนจริงๆค่ะช่วงเนี้ย นะคะ อ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ